หมด มาเบิ้งครับมาเบิ้ง เขาบอกว่า heavy duty เขาบอกว่าโช้คเนี่ยใช้งานหนักเขาว่าถ้า FC จะเปลี่ยนตามที่ผมทำเลยนะครับ เนี่ยเปลี่ยนใส่คันเนี้ย รถมันแรง ตอนนี้ช่างบอกว่าเบรกก็หมด เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดเครื่องสะดุดคันชักหักสลักหาย มาแล้วอีกตัว บายใจ วันนี้เราจัดให้ครับ จัดให้งามๆนี่ ร้านนี้เลย ร้านประจำ นานๆมาครั้งหนึ่ง <laughs> แต่บอกร้านประจำนานๆมาครั้งหนึ่ง
มาบ่อยก็ไม่ไหว
ใช่รถไม่มีเยอะขนาดนั้น ตามมาดูครับ นี่จุดที่เราจะต้องเปลี่ยนนี่แตกแล้วพี่น้อง เรียบร้อย1 point อันนี้ ยังอยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็เปลี่ยน ครับเปลี่ยน ถ้ายังไงก็เปลี่ยนเนาะ
ลงในลงยาก
มีทุกอย่างนะครับ ว่าจะมีเงินหรือเปล่า ช่วงนี้ก็ทำใจครับทำใจ ทีมงานทำใจหน่อยนะ เอา ช่างก็ดูก่อนว่าอะไรโน่นนี่นั่นโน่นนี่นั่นครับว่า อันนี้เราพา น้องๆมาสปานะครับ เมื่อคืนนี้ เที่ยงคืน หน้างานโรงไฟฟ้านะครับ ดูก่อนว่าจะอะไรบ้างยังไงบ้าง อันนี้เขาเรียกว่าช่างจะเช็คให้นะครับว่า เบรกมันยังพอได้ไหมหรือยังไงอะไรโน่นนี่นั่น ช่างบอกว่านิดเดียวนิดเดียว แต่ว่าประเด็นเราจะมาเปลี่ยนยางนะครับ ยางเราไปแล้ว พอได้อยู่3 สัปดาห์ โอ้ยเดี๋ยวพอเห็นเห็นแล้วครับ พอได้อยู่พอได้อยู่ เป่าฝุ่นนิดนึงได้แล้ว <laughs> อันนี้ ยางที่เราจะเปลี่ยนนะครับ ยางตัวนี้มันเป็นของ รีโวนะ รีโวพอดีได้จังหวะมาเปลี่ยนพอดีดูจากแม็กนะครับดูจากแม็กเนี่ย เป็นของรีโวนะ พอดีช่างแนะนำเขามา turn เราก็โอเคเลยนะครับ ตามช่างเลยนะครับ นั่นแหละครับ ตามนี้ครับ เปลี่ยนผ้าไปเลยว่างั้น
ก่อนที่มันจะกินจาน
มาก่อนนี้มันจะกินยาง
จานกินจาน
โอ้กินจาน เปลี่ยนไปเลย มีไม่มีเดี๋ยวก็รู้ ช่างบอกนะครับแต่สนใจนะครับเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรทุกอย่างนะครับร้านนี้เลยนะบริษัทรามอินทราแม็กนะครับ อยู่ตรงนี้เองข้างเศรษฐบุตรก่อนถึงมีนบุรี ซอย รามอินทรา123นะครับตรงสถานีพอดีเลย สถานีรถไฟฟ้ากำลังจะสร้างนะครับ FC สนใจนะครับเรื่องยาง
มารีวิวให้เราด้วยเหรอ
นะครับผมมีแฟนคลับอยู่ โอเคจัดไปช่างบอกว่ามารีวายให้เราด้วยเหรอโอเค จบข่าว เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ